สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่องของข้างในแพ็คมาไม่ค่อยแน่นหนานะยังขยับได้อยู่ของอาจจะแตกหรือว่าเสียหายเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ตัวนี้มีตังค่าส่งกลับนะคะ แล้วก็มีชื่อเฟซ แล้วก็รหัสล็อกหน้าจอ ตัวนี้จอแตกนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าลูกค้าได้ใส่ซิมมาไหม ตัวนี้ไม่มีซิมมานะคะ ตัวนี้ชาร์จไฟเข้า 1.3 เครื่องสั่น แต่ว่าหน้าจอไม่มีภาพ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพรอบเครื่อง ตัวนี้จะเป็นสภาพรอบเครื่องนะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ